ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ลูกค้ามาจากกำแพงเพชรเนาะพี่
ครับอำเภอกำแพง
อำเภออะไรนะพี่
อำเภอไทรงามค่ะ
ครับอำเภอไทรงาม
อำเภอไทรงามอำเภอไทรงามผมเคยไปส่งแล้วนะครับผมก็ไปดูแถวนั้นเป็นดินทราย
ครับลวดบนทรายครับ
ใช่ครับล้วนบนทรายก็
ดูนี่นะพันเนี้ย
มีไปส่งแล้ว ปีที่แล้วเนี่ยมีแต่หัวขนาดอย่างนี้เลยพี่เนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้เลยเพราะว่าอายุมันได้9 เดือนไง แต่ปีนี้ได้แค่7 เดือน
โอ้โห
เพราะว่าเดือนหน้าเราต้องเตรียมดินไว้ปลูกแล้ว
ครับ
ไม่งั้นถ้าเสียบช้าอายุมันไม่ได้พออายุไม่ได้ปุ๊บมันก็จะ
นี่เมื่อกี้ขุดไปฝั่งนู้นนะ
ทำให้หัวมันไม่ค่อยใหญ่
อืม
เนี่ยเสียดายคือมันเสียบช้าแล้วก็มัน
อ๋อ
หมดฝนอ่ะพูดง่ายๆ
เนี่ย
พอหมดฝนแล้วมันไม่ทันก็เลยต้องปล่อย ทำอะไรไม่ได้ ครับ
แล้วนี่เฉลี่ยไร่หนึ่งกี่ตัน
ตัวนี้ได้10 ตันครับผมตอนนี้ยังได้อยู่
ค่ะ
ก็นี่ก็ เนี่ย
ปีที่แล้วได้10 กว่าตันอ่ะ
ปีที่แล้วได้กว่า
เยอะไง
ครับ
หัวมันประมาณ3 โลแล้วมั้ง เหมือนดินเปียกเลยมอง
มองไกลๆเหมือนดินเปียกแต่ไม่เปียกครับแต่ว่ามันมองจะร่วนอยู่ร่องเห็นไหมร่องแถวนี้พี่เห็นหรือยังใหญ่ถ้าแถวนู้นจะทำเล็ก ครับเพราะว่าผมไปหลายหลายพื้นที่อยู่กำแพงเพชรอ่ะ เนี่ยพี่มาเห็นร่องมาเห็นนั่นแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่ขุดเดือนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าฝนมาเราจะทำยาก
จิ้มแป้งดูดิหักตัว
พอยากเสร็จแล้วมันจะทำให้อายุมันไม่ได้อ๋อพี่ก็เอาขวดมาเทียบ
เหนียวไหม
ได้เลยครับนั่นแหละ
อื
เดี๋ยวเราไม่รู้
ครับ
แป้งดี
ว่ามันจะ
เปอร์เซ็นต์แป้งดีครับพี่ตัวนี้นี่ขนาด7 เดือนก็ยังได้30ละ
นี่7 เดือนเนี่ย
7 เดือน
7 เดือน
7 เดือนยังไม่เต็มด้วยซ้ำไปนะคืออยู่ภายใน7 เดือนอ่ะ ก็เลยอยากจะ
อยู่ในนาสบาย
ก็กะเอาข้าวออกเดือนพฤศจิกาปุ๊บแล้วก็
ครับ นั่นแหละใส่เลย
ฉีดใส่ดาบใส่แปรจิ้มตามตูดชักลง
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าช่วงนั้นยังมีความชื้นอยู่ที่นาผมก็ทำอย่างนั้นนะในโซนนาน่ะ
ตามตูดเลย ครับ
โซนนาผมจะอยู่เขตอำเภอเมือง
ขนาดคุยดูได้เลยน่ะมันไม่แน่นนะดินซุย
อื ม อืม
ก็
ลองใหญ่อย่างนี้เหมือนกันของผม
ครับนั่นเลยนี่อยากให้ทำอย่างนี้แหละ
ชักอย่างนี้เลย แต่ผมไม่ใช่ใช้หัวหมูผมใช้ผ่านยกล่องยกแล้วก็มีตัวปาด
อันนี้ไม่
ตัวปาดให้มันเรียบ
เป็นเหลี่ยมปุ๊บเลย
อย่างนั้นแจ๋วเลยพี่ใช่ครับนั่นแหละเพราะว่าบางคนทำที
นู่นน่ะ ยันนู่นน่ะเดิน
่เขาทำไม่ค่อยได้นะมันจะเป็นร่องเล็กๆเพราะว่าสายพันธุ์นี้หัวมันจะใหญ่ยาว
ไป
ยังไงก็ไม่รู้จิ้มกันแค่นี้
ใช่ครับ
นี่มีหลายสายพันธุ์ใช่ไหม
ก็คือตรงนู้นนะมันมีเกษตรยักษ์ด้านหน้าที่พี่ขับมาเห็นไหมตรงนั้นจะเก็บสายพันธุ์ไว้
จ้ะ
ครับผม แล้วก็มีตรงนี้เป็นระยอง99
เนี่ยนะนี่ขุด99 ใช่ไหมเนี่ย
จริงๆอ่ะตรงนี้มันก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ
99 ครับ
โอ
ใช่ครับ
้
ก็คือผ่าร่องในก่อนครับ
ครับ
อันนี้ให้ผลผลิตเยอะครับผม
อันนี้ดี
นี่ขนาดปีนี้หัวเล็กนะพี่
เต็ม
จ้ะ
อันนี้บอกเลยว่าปีนี้หัวเล็ก
รถแล้วจะมา
เนี่ยนี่ผมเล็กอะ
ใช่ครับนี่หัวเล็ก
4 กิโลเนี่ย
ถ้า รูปเก่าอยู่ในโทรศัพท์
ปี
มันจะมีแต่ขนาดนี้นี่มายกปีที่แล้วนี่โห
ขนาดนี้นี่
เนี่ย
ผมเห็นรอยงัดดูเห็นผม
ใช่ ครับ
ดูตลอดนะผมดูเกษตรทำเรื่อยเปื่อยแล้วดูโอ้โห
ครับผมนั่นแหละ ก็อยาก
รู้สึกปีที่แล้วก็น่าจะประมาณ200 ตัน19
19 ไร่
200 ตัน
ครับผมเพราะว่า ปีที่แล้วผลผลิตดีจริงๆ
ได้ 10 กว่าตัน
เพราะว่ามันอายุมันได้ด้วย
9 ไร่200 ตัน
ปีที่แล้วได้
เนี่ยแปลงนี้แหละ
ครับ
ครับผม
เอาละ
ก็
ไร่เดียว
<laughs> คืออยากให้ แต่ปีนี้น้อยได้น้อยกว่าครับอันนี้บอกเลยว่าปีนี้ได้น้อยกว่า
แต่
ผลไม่ดี
ลูกค้าเขาบอกว่าพันธุ์เขาให้เปลี่ยนแปลงให้เปลี่ยน
ครับ ใช่ครับมันให้ขยับสายพันธุ์ก็คืออย่างเงี้ยเราปลูก ตรงเนี้ยเดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะขยับพันธุ์นี้ไปปลูกตรงนั้นใช่ครับ
เอาที่มาใส่ที่
นี่ไปนี่
แล้วก็เอาพันธุ์นั้นมาใส่ตรงนี้ใช่ครับ
นู่นมานี่อ๋อ
ไม่ควรเอาพันธุ์นี้ปลูกตรงนี้ครับผมมันจะได้ผลผลิตลดลงแบบอัตโนมัติเลยพี่
ใช่ค่ะเขา
เป็นอย่างนั้นเลยใช่ครับ ใช่ฮะอันนี้เราก็ทำเหมือนกัน
ถึงว่าจะมาหาสายพันธุ์ลง
ใช่ครับเดี๋ยวรอบหน้าไอ้ตรงนี้ที่เคยทำเกษตรยักษ์เราก็จะขยับเป็นพันธุ์อื่นไปใส่แล้วก็สลับพันธุ์นี้มาใส่ตรงนี้ครับผมนี่จะเป็น
อืม หลายไร่มั้งครับทำเยอะไหมทำหลายไร่
ก็เนี่ยฮะในย่านนี้ทั้ง
โอ้โห
นู่น
ฟัง
แล้วก็มีฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีก40 กว่าไร่ครับ
นี่ก็ใช่นะยังไม่ได้ขุดเลยนะ
อ่ะครับ
ได้หมดเลย
โอ้โห
แล้วก็นั่นน่ะตรงที่เขียวๆที่เลี้ยงวัวตั้งทางเข้ามา
แล้วกันทางเข้ามาก็ใช่
โอ้โห
ด้านนู้น
มากเลย
ทีนี้ถ้ามันทำรวดเดียวมันทำไม่ทัน
ครับ
ไม่พอแล้วก็เวลานั่นมันไม่นั่นเราก็เลยต้องทำอย่างเงี้ยพอขุดแปลงนี้ก็ทำชักร่องไว้ก่อนขุดแปลงนี้ก็ทำไว้ก่อนขุดแปลงนู้นก็รอไว้ก่อน ก็เลยต้องไล่ๆอย่างเงี้ย ก็มันแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันหมุนเวียนไปพี่
อืม
เวลานั่นก็มันไม่ได้เหนื่อย
ที่ ที่จังหวัด
อาเขตลพบุรีครับผม
ตรงเนี้ยนะ
ครับลพบุรี ครับเพราะว่าถ้าเลยไปทางนู้นก็จะเป็นนครสวรรค์ไปนู้นแหละ
บ้านเขาไม่ร้อน
ครับ
บ้านเดียวกัน
<laughs>
ชื่อ
ครับ
กี้เข้ามาตรงทางป่ากระโพดป่ะ
เนี่ยผมเลี้ยวต้องเสาไฟฟ้าพอดี
นั่นแหละครับตามนั้นเลย
ตรงป่าแป้งนั้นน่ะได้10 กว่าตันนั่นน่ะ ไร่เดียว
ตรงป่ากระโพดตรงนั้นนะ
หน่อยเดียว
โอ้ จะแต่งรถไปกัน
ครับ
มาได้ครึ่งร่องเอง
ครับ
ไปไม่หมด
แล้วมันตัวผลเขาน่ะ เรียนยาว
อันเดียวยาวใช่ครับ
ที่บ้านมีคานด้วย
อ๋อ ถ้า
เงามันไปติด
มีคันคู่อันนี้คันเดียว
คันเดียวครับใช่
คือ
แล้วเขาสูงด้วย
พอเงาเราตัดสูง
อ๋อ
ถ้าคานต้องตัดตอต่ำ
พอกระโดดขึ้นไปปุ๊บมันไปติดคาน
อ่าใช่พี่ใช่ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
ๆตัดต่ำๆ
ก็เนี่ยมันก็ต้องพลิกแพลงไปนะพอเจอปัญหาก็ต้องพลิกแพลงครับผมนั่นแหละ
พันนี่ไม่ได้หรอกมันแหละ
อย่างที่ เขาพูดเหมือนกันบอกว่าพันธุ์อื่นก็พยายามแล้วพยายามอีกก็ไม่ได้สักที
ไม่ได้ฮะ ที่นี่ทำหลายสายพันธุ์มากเลยนะ
อืม
พันธุ์ไหนว่าดีแล้วก็ไปหามาลงมาลงมาลงทีเนี้ยเราทำแบบของเราแล้วถ้ามันไม่ได้ก็คือต้องปล่อยไป ใช่ครับ
อืม
ไอ้10 ตันเนี่ยคือมันก็ไม่เสมอไปนะพี่ว่า
ครับครับครับ
ทุกสายพันธุ์จะได้นั่นแหละเราก็ลองแล้วแต่ถ้าสายพันธุ์ไหนที่มันยังได้10 ตัน11 ตัน12 ตันเงี้ยเราจะเก็บอันนั้นไว้
แล้วก็ยังคงไว้อยู่
ใช่ครับยังคงไว้
อันไหนที่พยายามแล้วไม่ได้สักทีก็
เราถือว่า เราถือว่าพันธุ์นั้นอ่ะมันเหมาะกับดินเรา
ให้มาดูปี
ครับครับ
ใช่ครับนั่นแหละ
ที่แล้ว นี่
แต่ถ้าสายพันธุ์อื่นมันไม่ได้หรือว่าไปปลูกตรงอื่น
เดือน
อยากปลูกมันก็ต้อง
แล้วมันได้อันนี้ก็ไม่ได้ว่านะเพราะว่ามันเหมาะกับดินตรงนั้นมากกว่าครับผม
ไปเรื่อยๆฝั่งนั้นก็ดี
ประมาณกี่ตันครับน่ะเต็มเลย
อันนั้นประมาณ8 ถึง 9 ตัน นั่นแหละเทเลอร์นั่นแหละ ครับ
อืมเดี๋ยวดู
เนี่ยขายร้านมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ลานมันอยู่ใกล้ๆนี่
ลากไปขายเลยใช่ไหม
เนี่ยลานมันเนี่ยมองเห็นหลังคาอยู่ตรงนี้เอง
ร้านมันอยู่เนี่ย
อ๋อ
เขาดึงราคา
ก็ไม่ไกล
เนี่ยไม่
มัน
แถวนี้ตันเท่าไหร่คะ
ไกลครับ อะไรนะ
แถวนี้ตันเท่าไหร่คะที่นี่
2,300
2,300
แต่นี่เขาขายมัดเล็ก
อืมอืมอืม
บ้านไม่วัด
ก็มัน 30เนี่ย
แป้ง30
อ๋อ
30มันก็จะได้แพงกว่าหน่อย
นี่วัดแล้วก็ได้เท่าไหร่วัดแป้ง 30
30 ครับพอ30ขึ้นมันจะได้ราคากว่า
ได้ 2,500ไหม
ครับ
2,500 2,600
โอ้
ครับ
แต่แถวบ้านไม่ต้องวัดแป้ง2,500
สอง
อ่า เพราะว่าทางนู้นวันก่อนเนี่ยผมไปแถวไอ้นู่นยัง2,800เลยเนาะ
ก็เนี่ยจะ
เทวา
ทำนาเสร็จแล้ว
ตากไหม
เขตนั้นจะแพง
ครับตากอ่ะ
เขตตากนะ
ครับ
จะไม่เอา
2,800ยังได้ราคาอยู่ แต่จริงๆกำแพงเพชรอะราคาแพงนะเพราะว่าพี่ที่ก็อยู่ทาง
ครับมันแพง
ฝั่งนู้นขุดเดือน
แม่สอดอ่ะเขายังวิ่งมาขายกำแพงเพชรเลยแกบอกว่ารับซื้อมันทางนู้นแล้วก็วิ่งมาขายนี่
แล้วถ้าเกิดว่าไปปลูกแถวนั้นมันจะลงแป้ง
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับผม
ลงเหมือนกัน
แต่นครชุมอะซื้อแพง
ครับ
ตรงนั้น
ผมปลูกดินทรายยังมีแป้งไงปลูก lopburi
อืมอืม
ดินเหนียวด้วย 6 เดือนขุดแม่งเลย
<laughs> ผมในใจถ้าว่าไปทำนาก็ประมาณ6 เดือนเดือนนี้ผมเริ่มขุดเมษานะมันเข้าหกเดือนพอดี
ครับ ครับ
ผมว่าดียังจะคิดว่ามันถ้าได้ขนาดนี้นะไม่ต้องถึงหัวใหญ่ขนาดนี้ขนาดนี้ก็พอใจแล้ว
ครับ <laughs>
นี่ทำไว้มัดหนึ่งกี่ต้น
ครับแต่มากหัวไง ครับ
มัดหนึ่งก็ประมาณ20 ต้น20 ต้นตัวเนี้ย แต่ถ้าเกษตรยักษ์ไม่ได้หรอกเกษตรยักษ์ต้นมันใหญ่
โอ้โห
<laughs> 10 ต้นก็ยกแทบไม่ขึ้นนะ
ครับครับ
ครับผม
แล้วไอ้นี้เราไปตั้งไว้นี่
อ่ะดึงเลย
ดึงไหมน่ะ
นานไหมถ้าเราจะไปตั้งไว้ก่อนนี่มันอยู่
<laughs> ดึงได้เลย
โอ
ได้นานไหม
นั่นแหละ
ถอนได้
้
ดึงดิ
ยาวไหม
หัวยาวครับ
โอ้ปีที่แล้วยาวกว่านี่อีกหัว
ทันนี้
โอ้โห
ยกมานี่เลยถ่ายรูปดู
<laughs> นั้นยังไม่ใหญ่ครับยาวเฉยๆแต่ยังไม่
ยกมานี่เลย
เนี่ยในใจ
ใหญ่
ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ผมว่าประมาณสัก6 เดือนเลื่อน
แถวบ้านได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจแล้ว
อ๋อใช่ใช่
โอ้โหพอเลยผม
ฮะ
แต่ว่า6 เดือนมันขนาดมันก็พอได้
มันอยู่ในอันนี้อยู่ในเกณฑ์เดือนที่7
เนี่ย
ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ 7
ถ้าขนาดนี้แถวบ้านเราอ่ะมันปีนึงที่เขาปลูก กี่ทีนะ
ใช่
ครับ
ได้ขนาดนี้
เนี่ย
ใช่
นั่นเอง
นั่นแหละผมก็ไปดูหลายแปลงอยู่
มันชอบใจเขาที่ว่า
เขาทำน้องแบมทำ
ใช่ใช่ใช่น้องแบม
ห้วยบง
น้องแบมก็ 6 เดือน
แล้วก็
ชอบใจที่ว่าเขาปลูกเหมื
ไอ้เขียวปลดหนี้
ใช่
เห็นมีอยู่หลาย
เดี๋ยว
อน
เจ้าอยู่
ปวดนี่ก็หัวใหญ่
ครับผม
2018
แล้วก็ CMR 2018อะไรน่ะ
CMR
แล้วอันนั้นน่ะระยอง7อะไรน่ะ
เนี่ยปลูกเหมือนกัน
ครับ
72
ระยอง 72
72
จริงๆผมว่าถ้าปลูกห่างน่าจะดีขึ้นนะแต่ว่า
ผมทิ้งไว้
ผมว่าที่ผ่านๆมานะถ้าว่าทำมันขนาดนี้ผมว่าเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
บาง ใช่ครับครับ
เนี่ย แล้วมาใครๆจะมาหยุดเอาตรงเนี้ยคือว่าพันเนี้ย
พันเนี้ย
ถ้าได้10 ตันคือเราพอใจแล้วพี่
ดีที่สุดแล้ว คือมาถึงเนี้ย
มันคุ้มทุนมันคุ้มทุกอย่างแล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าไม่ถึง10ตันมันเหมือนจะสงสัยอยู่อะนึกออกไหม
ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้พอถ้าพันนี้เราทำแล้วหลุด10ตันเราต้องไปมองดูอย่างเช่นองค์ประกอบน้ำไม่มีหรือเปล่าหรือว่าดินเราเริ่มเสื่อมแล้วหรือเปล่าพอเสื่อมเราก็ต้องปรุงดิน
ครับ ครับ แต่นี่
อันนี้
ไม่ได้ใส่น้ำหยดนะ
ไม่ใช่ครับโหพี่มันเยอะขนาดนี้มันไม่มีคือแล้วน้ำตรงนี้บอกเลยว่า
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่
โอ้โห
โอ้โห
น้ำตรงนี้น้ำก่อยเวลาเอาออก
ใจ